หก ฟีเจอร์ใหม่จริงๆ หก ความสามารถใหม่โดนๆสำหรับการใช้งาน Padlet กระดานอัจฉริยะสำหรับคุณครูนะครับ บอกเลยว่ารู้ไว้ได้ใช้ประโยชน์จริงอย่างแน่นอนครับ Padlet episode ที่ สิบสี่ มาแล้วนะครับ กระดานอัจฉริยะสุดยอดสุดเจ๋งสำหรับคุณครูทั่วจักรวาลครับผม ในวันนี้นะครับก็อยากจะแบ่งปันนะครับฟีเจอร์หรือว่าความสามารถใหม่ๆของ Padlet นะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ทำไปแล้วนะครับ วันนี้มีอะไรใหม่บ้างและเป็นประโยชน์และน่าสนใจ มีอะไรบ้างที่นำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยฝากนิดเดียวครับ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของ Teachdent Share กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมไปกันต่อเลย ความสามารถนี้จะว่าใหม่ถอดด้ามก็คงไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันมีมานานแล้วแต่เชื่อว่าคุณครูหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยใช้หรืออาจจะยังไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นรู้ไว้ได้ใช้ประโยชน์จริงๆอย่างแน่นอน นั่นก็คือการใช้งานเมนูสไลด์โชว์นะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับจะมีเมนูเรียงกันอยู่มากมาย แต่จะมีอันนึงนะครับที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เปรียบเสมือนเครื่องหมายมากกว่านะครับ ตรงเนี้ยเมื่อเรานำเมาส์ไปวางเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าเปิดสไลด์โชว์นะครับ ผมจะกดคลิกหนึ่งครั้ง นี่นะครับ มันก็จะทำการสร้างสไลด์โชว์ขึ้นมาแบบนี้ตั้งแต่หัวข้อเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะกดแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับ กดเต็มจอก็ได้ แล้วก็กดเลื่อนไปในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ กดเลื่อนไปในลักษณะแบบนี้ ถ้าไหนมันมีข้อมูลมากหน่อย มันก็จะมีให้เลื่อนลงล่างในลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะกดไปในลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ เวลาที่คุณครูพิมพ์ข้อความไว้หลายๆอัน หรือว่ามีรูปภาพอยู่ในนี้เนี่ย มันก็จะสามารถใช้เมนูนี้นะครับ เหมือนกับการเปิดสไลด์โชว์เลย บอกเลยว่าเมนูนี้ค่อนข้างที่จะเจ๋งมากๆเลยนะครับ เชื่อว่าหลายท่านนะครับ เวลาใช้งาน Padlet ในหนึ่งกระดานเนี่ย ก็คงจะมีข้อมูลมากมายนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่คุณครูใช้กับนักเรียน เวลาให้นักเรียนระดมสมองนะครับ ตอบคำถาม ถามคำถามเนี่ย ถ้าเกิดจำนวนนักเรียนเยอะเนี่ย ก็อาจจะค้นหาได้ค่อนข้างยากนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะกด Ctrl F ได้ก็ตาม แต่ว่านะครับใน Padlet เนี่ยมีฟีเจอร์ใหม่ก็คือมีรูปแว่นขยายตรงนี้นะครับ ให้เราสามารถที่จะใช้ตัวกรองในการค้นหาได้ และที่สำคัญเนี่ยเหมือนมีการปรับเพิ่มมาใหม่ด้วยก็คือ เราสามารถกรองในลักษณะแบบนี้นะครับ กรองเลือกที่เผยแพร่แล้วส่งแล้วตั้งเวลาแล้วนะครับ หรือจะเลือกตามสีก็ได้ค่อนข้างเจ๋งมากๆ อย่างเช่นผมลองค้นนะครับคำว่า สุขสุขนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะครับความสุข อ่าไม่มีนะครับสมมุติว่าผมลองค้นว่าเกม นี่นะครับอันไหนที่มีคำว่าเกมอยู่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหัวข้อหรือว่ารายละเอียดนะครับในตรงนี้เนี่ยมันก็จะปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้เราสามารถค้นหานะครับโดยการพิมพ์คำแล้วก็เลือกตัวกรองได้ด้วยอย่างเช่นผมเลือกเกมนะครับในส่วนสีเหลืองเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเฉพาะนะครับในส่วนนั้นๆนี่ก็คือความสามารถที่สองที่เจ๋งมากๆเลยใช่ไหมครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า Padlet เนี่ยเปรียบเสมือนกระดานอัจฉริยะที่มีหลายหน้าที่หลายความสามารถเลยทีเดียวนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือการที่คุณครูเนี่ยเปิดพื้นที่ให้นักเรียนเนี่ยใช้ Padlet ในการตอบคำถาม ตั้งคำถามนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นพื้นที่ให้นักเรียนเนี่ยส่งงานนะครับเวลาคุณครูมอบหมายงานทีนี้นะครับถ้าเกิดคุณครูต้องการที่จะให้นะครับ Padlet นะครับอันใดอันนึงเนี่ยเป็นพื้นที่ในการส่งงานผมเชื่อว่าฟีเจอร์นี้หรือความสามารถนี้ตอบโจทย์มากๆนั่นก็คือการตั้งเวลาโพสต์นั่นเองครับปกติแล้วนะครับเวลาเราโพสต์เนี่ยเราจะกดที่เครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็เวลาเราจะโพสต์เนี่ยเราจะกดเผยแพร่เลยนะครับมันก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นี่ครับอันนี้เป็นการโพสต์แบบปกติแต่ทีนี้เนี่ยนะครับมันจะมีการตั้งเวลาโพสต์ได้ด้วยนะครับก็คือการกดไปที่เดิมนั่นแหละนะครับหลังจากนั้นนะครับผมจะลองพิมพ์คำว่าการบ้าน นะครับ ให้ เขียนนะครับ เล่าเรื่อง ตามภาพที่เห็นนะครับสมมุติว่าในลักษณะแบบนี้แต่ว่าผมขออนุญาตไม่แทรกภาพมากันแล้วกันนะครับทีนี้ถามว่าเราจะกำหนดเวลาโพสต์ได้ยังไงนะครับด้านซ้ายมือของคำว่าเผยแพร่ใครเป็นภาษาอังกฤษมันจะเป็นคำว่า publish เนี่ยนะครับให้มองดูด้านซ้ายมือจะมีรูปนาฬิกาเล็กๆนะครับและมีเครื่องหมายบวกเมื่อเรานำเมาส์ไปวางเนี่ยมันจะขึ้นคำว่ากำหนดวันที่จะเผยแพร่ในอนาคตนะครับลองกดคลิกไปหนึ่งครั้งเราก็จะสามารถเลือกนะครับวันเดือนปีเวลาได้ว่าเราต้องการนะครับที่จะ เผยแพร่ Padlet นี้ไปในวันไหนนะครับนี่มันก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้แต่ผมสงสัยว่ามันทำไมมันขึ้น เขต Time Zone เป็น Indo China Time นะครับอ๋อมันน่าจะมารวมกันระหว่างอินโดกับ China คิดว่างั้นนะครับผมเราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้แล้วเราก็กดไปที่คำว่ากำหนดเวลาโพสต์อย่างเช่นผมลองบอกว่าโพสต์ในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับวันพรุ่งนี้แล้วกดนะครับตรงนี้แล้วก็กดคำว่าตั้งเวลา นะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาเนี่ยนะครับนักเรียนก็จะยังไม่เห็นตรงนี้นะครับจะเห็นนะครับว่าเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเวลาเท่าไหร่นะครับก็จะขึ้นมาในเวลานั้นพอดีนะครับเวลาที่นักเรียนเข้ามาดูนะครับนักเรียนก็ถึงจะเห็นนะครับสิ่งที่คุณครูโพสต์หรือสิ่งที่คุณครูเนี่ยต้องการให้แสดงให้เห็นในเวลาที่กำหนดนั่นเองนะครับนี่คือความเจ๋งมากๆนะครับยังไงก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ อีกความสามารถหนึ่งนะครับเป็นความสามารถที่ก็น่าจะได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะครับ นั่นก็คือการบันทึกร่างหรือว่าการ draft เอาไว้ก่อนนะครับ เวลาที่เราต้องการจะโพสต์แล้วเกิดมีภารกิจกระทันหันเข้ามานะครับ หรือว่าเราลืมกดเนี่ยนะครับ แล้วเราเกิดเผลอกดปิดไปในลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างเช่นผมกำลังจะโพสต์ละ ผมใช้คำว่าโพสต์การบ้านก่อนสอบนะครับ แล้วเผลอกดปิดไป หรือว่ามีภารกิจแทรกเข้ามาเนี่ยจำเป็นจะต้องปิดหน้า Padlet นี้นะครับ ผมจะปิดไปปุ๊บนะครับ แล้วหลังจากนั้นเปิดขึ้นมาใหม่ครับปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีการบันทึกร่างเอาไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยบันทึกเอาไว้ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะร่างไว้กี่อัน draft ไว้กี่อัน มันก็จะยังอยู่นะครับ เราเปิดกลับมาเราสามารถที่จะมาเติมเต็มข้อความที่เราต้องการจะใส่ หรือจะแก้ไขได้เลย นี่คือความสะดวกยอดเยี่ยมมากๆเลยใช่ไหมครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า Padlet จะมีเมนูนี้ด้วยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมยังไม่เคยได้ใช้เลย เพียงแต่ว่าไปทำการบ้านแล้วไปเจอว่ามันมีความสามารถนี้ มีฟีเจอร์นี้ก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันนะครับ หลังจากนี้ก็น่าจะมีโอกาสได้ใช้บ้างนะครับ นั่นก็คือเมนูโพลนะครับ ถามว่าเราจะใช้ยังไงครับ เราก็กดไปที่เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดที่จุดๆๆตรงนี้นะครับ นี่ครับเราจะเห็นว่ามันมีสามเมนูใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ก่อนทีละอันนะครับ นั่นก็คือเมนูโพลก่อนตรงนี้นะครับ สีเขียวนะ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะถามคำถามนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะลองถามว่าวันนี้นักเรียน อยากเล่นเกม จากเว็บใดนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับ อาจจะเป็น Kahoot อาจจะเป็นเอ่อ Blooket นะครับ อาจจะเป็น Quizizz นะครับอ่าโอเค อาจจะเป็น Quizlet นะครับเออโอเค พิมพ์ผิดนะครับปึ๊บ สามารถเพิ่มอีกได้ไหมนะครับ ไม่น่าจะได้แล้วมีเพียงแค่ สี่ อันเท่านั้นนะครับ สี่ ช้อยเท่านั้นแล้วกดเพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการพิมพ์หัวข้อสักหน่อยนึงตอบโพลแล้วก็กดเผยแพร่นะครับ มันก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นนักเรียนก็จะกดโหวตนะครับ กดเลือกแล้วก็กดโหวต ก็จะแสดงผลโหวตขึ้นมานะครับ เป็นในลักษณะแบบนี้เลย นี่คือความยอดเยี่ยมมากๆ เวลาที่คุณครูต้องการจะสอบถามอะไรนักเรียนนะครับ แล้วนะครับ ให้ยกมือนะครับ ก็อาจจะช้านะครับ หรือว่านับไม่ถี่ถ้วนนะครับ บางคนก็ไม่กล้ายกด้วยนะครับ มีความอายความประหม่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้โพลตรงนี้ใช้ประโยชน์ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ นี่คือความยอดเยี่ยมที่สุดยอดจริงๆ ใช่ไหมครับ และนี่คือความสามารถสุดท้ายที่เจ๋งมากๆ ตอนที่ผมเปิดมาเจอและมีโอกาสได้ลองเนี่ย ผมบอกว่าเฮ้ย มันมีเมนูนี้ใน Padlet จริงๆหรือเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่า เอ ไอ เนี่ยมันมีความนิยมได้รับความนิยมมากๆในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ช่วงกลางปีปลายปี มาจนถึงต้นปีมกราเนี่ยบอกเลยว่าในเครื่องมือของการศึกษาเนี่ย เอ ไอ อยู่ในลำดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ น่าจะอยู่ลำดับที่ สาม ถ้าผมจำไม่ผิด คือพูดง่ายๆว่ามีความนิยมนะครับในนักการศึกษาทั่วโลกมากๆ แม้กระทั่งการใช้ในห้องเรียนเพื่อการเรียนการสอนการจัดการชั้นเรียนนะครับ เทคนิคต่างๆก็มีการใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ เป็นอย่างมาก แล้ว Padlet ก็ได้พัฒนาความสามารถตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราก็จะกดไปที่เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดไปที่จุดๆๆตรงนี้นะ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่ามันมี สาม อัน มีโพล มี Google Drive แล้วก็มีฉันวาดไม่ได้นี่นะครับ ฉันวาดไม่ได้ก็เลยใช้ เอ ไอ ในการวาดแทน ในส่วนของ Google Drive เนี่ยผมขออนุญาตไม่พาไปลองกันแล้วกันนะครับ ใครอยากไปลองหลังจากดูคลิปนี้จบก็สามารถที่จะไปทดลองได้ ได้ผลยังไงก็ฝากมาคอมเมนต์แบ่งปันล่างคลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคุณครูท่านอื่นด้วยนะครับ ผมจะลองกดฉันวาดไม่ได้นะ แล้วผมจะลองนะครับพิมพ์พร้อมหรือคำสั่งที่เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ผมจะลองพิมพ์คำว่า cat นะครับ อ่า cat cute ตรงนี้นะครับ แล้วกด enter เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะสร้างให้เราได้ไหมนี่เลย สร้างแมวน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะลองพิมพ์คำสั่งที่เป็นภาษาไทยนะ แมวนะครับ น่ารักนะครับ สีส้ม อ่า ผมจะลองพิมพ์อย่างนี้นะครับ จากที่ได้ลองดูในรอบแรกๆเนี่ย ผมพบว่าเวลาเราใช้พร้อมหรือคำสั่งที่เป็นภาษาไทยเนี่ยมันยังไม่ค่อยตรงนะครับ เหมือนยังไม่ค่อยสนับสนุนด้วยเนี่ยนะครับ ผมพิมพ์คำว่าแมง อ้าว พิมพ์คำว่าแมงเฉยนะครับ แมงสีส้ม ก็พอใช้ได้อยู่แต่ว่ามันจะมีรูปที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาด้วยนะ ผมจะลองพิมพ์คำว่าแมวดูนะครับ แล้วกด enter อีกครั้งหนึ่งนะ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยระบบสนับสนุนพร้อมหรือคำสั่งที่เป็นภาษาอังกฤษซะมากกว่านะครับ เนี่ยนะครับ ผมพิมพ์คำว่าแมวน่ารักสีส้มมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ได้ตรงเลยนะครับ ไม่ขึ้นรูปแมวมาด้วยนะ ทีนี้ผมจะลองใช้คำที่มันยาวขึ้นนะครับ โอเค ในลักษณะแบบนี้แล้วลองกดนะครับ เด็กๆวิ่งเล่นอยู่ที่สนามฟุตบอลนะครับ เนี่ยครับ ก็จะได้ภาพที่สวยงามน่ารักขึ้นมาแบบนี้ เวลาเราต้องการภาพเราก็กดคลิกครับ นี่นะครับ ภาพก็จะปรากฏแล้วก็ดาวน์โหลดขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็อาจจะเอาภาพนี้นะครับ เป็นโจทย์ให้กับนักเรียนก็ได้ จงแต่งเรื่องจากภาพนะครับ โดยให้ เขียน นะครับห้าบรรทัดนะครับในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็อาจจะเหมาะกับคุณครูภาษาไทย หรือว่าคุณครูภาษาอังกฤษที่ต้องการให้เรียนฝึกเขียนเรื่องราวด้วยนะครับ แล้วก็กดเผยแพร่ได้เลย มันก็จะปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือ หก ความสามารถ หก ฟีเจอร์ที่เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูหลายๆท่านอย่างมากอย่างแน่นอนนะครับ ใครมีฟีเจอร์ใหม่ๆที่อยากจะแนะนำและเป็นประโยชน์ให้กับคุณครูท่านอื่นก็ล่างคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ และถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์จริงก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันด้วย และที่สำคัญที่สุดนะครับ เมื่อดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้กับ TeachDent Share ง่ายๆ เพียงแค่ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศยังหนาวอยู่แล้วก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ตอนเช้าก็หนาวนะครับ ตอนกลางวันก็ร้อนนะครับ พอเริ่มตกตอนเย็นก็จะเย็นนิดๆนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ หลายๆท่านเป็นหวัด หลายๆท่านไม่สบายถึงขั้นมีไข้เลยยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ออกกำลังกายนะครับ ขยับขยับร่างกายบ้างนะครับ จะได้มีความสุขในการเตรียมการสอนการไปสอนนักเรียน TeachDent Share ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านเหมือนเช่นเคย พบกันใหม่คลิปหน้าครับ